โอเคสวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเฮียพาเฮงนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Mahjong Ways ภาค2นะครับเนาะ มา ทุน 4,000 ครับวันนี้ผมเดิน bet ที่150 ครั้งนะครับเนาะ จัดกันที่ bet หนักเลยนะครับถ้าใครชอบสไตล์การเล่นบ้าๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเนาะ ส่วนใครที่สนใจอยากลองของอยากเสี่ยงดวงนะครับ ลองเว็บเข้าไปดูที่ใต้ description ได้เลยนะครับเนาะผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ทุนละมา 4,000 นะครับวันนี้ ออกไปที่เท่าไหร่ดี อุ้ยดอกนี้พันกว่าครับผม เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยกำลังกินน้ำ เลิกเลย โอ้ ผมเซฟ 10,000 ไว้ โอ้ <laughs> โอเค นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าไปอยู่ต่อนะทุกคน อันนี้ผมปัดเศษเฉยๆนะ นี่ปัดเศษเป็นไง ก็บอกแล้วว่าเฮียพาเฮง นี่เป็นไง โอเคจบเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครสนใจอยากลองเสี่ยงดวงก็อยู่ใต้ล่าง description นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ว้าว